อาเพชรพารวยสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนเขมราฐ งวดที่ผ่านมา เพิ่นบ่ได้ส่งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นติดธุระของเพิ่นของเซียนเขมราฐ งวดที่ผ่านมา เพิ่นติดธุระ เพิ่นบ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เด้อพี่น้อง แต่ก็แจ้ง FC อยู่ว่า งวดที่ผ่านมาก็แจ้ง FC อยู่ว่าเซียนเขมราฐบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นติดธุระเพิ่นติดงาน บัดนี้เพิ่นแล้วงานเพิ่นแล้วเพิ่นก็ส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อวันพุธเลขมันออกกันบนนั่น489ล่างคือ04เนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้ามาตามกันต่อ งวดมื้อนึงบ่ได้มา เพราะว่าเพิ่นติดธุระของเพิ่น พี่น้อง FC ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเข้าฟรี มีลาวมีฮานอยเนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยก็มี ต้องรอโค้งสุดท้ายพุ่นละรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ เข้ากลุ่มฟรีพี่น้องบ่ได้เสียเงินอิหยังดอกพี่น้อง เข้าก็ฟรีออกก็ฟรี ขึ้นจากเข้าก็เข้าขึ้นจากออกก็ออกได้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้คิดเงินอิหยัง ไม่ได้เสียตังค์หลุบๆโผล่ๆก็ไม่เสียเงินได้พี่น้องเด้อ วันศุกร์ 4 6 7เนาะบอก ขอย้ำพี่น้องพี่น้องสนใจเข้ากลุ่มอันนี้ลาว FC ก็คิดว่าให้เราไปเว้าเรื่องอื่นอยู่ แจ้งผู้เพิ่นมัก เนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นติดตามก็มี เซียนเขมราฐ วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง 1 4 1กับ4เดี๋ยวพี่น้องขออนุญาต ขีดนะ มันขีดบ่ตรง ตัวนี้ก็บ่ตรงปานงูลอยน้ำ คันบ่ขีดมันก็บ่ซื่อบ่ตรง เด่น สุดเด่นของเพิ่น14 5 4 5 0ชุดเด่น ตัวเด่นของเพิ่น ตัวเด่น14 54 50ตัวรอง 56 39 ตัวรองคือกับสามคู่ บ่หลายเด้พี่น้อง เลขบ่หลายคู่หลายหาง ถ้าพี่น้องมักก็อย่าหย่อนเด้อ อย่าหย่อน คือผักชีผักกาด ตัวกัน 67 เม็ดเดียว ตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวกันเม็ดเดียว อันนี้ตัวรอง ตัวรอง อ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ ลาวพัฒนาเซียนเขมราฐ วิ่งบนล่างนี่คือ 1 กับ 4 1 กับ 4 ตัวเด่นตัวเน้น 14 54 แล้วก็ 50 ตัวรอง 56 39 09 ตัวกัน 67 เม็ดเดียว พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ หรือว่าสิแคปเอาลายมือเพิ่นนี่ก็ได้นี่พี่น้องนี่ FC สิว่าคือหยังคือบ่ของเพิ่นมาโซ่ มันสิได้พอ 8 นาทีบ่พี่น้อง มันบ่ได้เด้ ต้องเฮ็ดให้มันได้ 8 นาทีเนาะพี่น้อง เอาตามนี้ครับผม ให้มันได้กฎของยูทูบเพิ่น เอาตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้อง เอา ขอบบุญขอบคุณเซียนเขมราฐหลายๆ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้พี่น้องเฮารวยๆ เฮงๆ ปังๆ กัน มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่งเตรียมเฮกันโลดพี่น้อง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม